ไปพร้อมๆกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ขออนุญาตกดไลค์หน่อยครับ
ขอเรียนเชิญทางด้านของอินฟลูเอนเซอร์ของเราร่วมบันทึกภาพด้วยนะคะ คุณพลอยพิมพา
ค้างไปก่อนนะครับค้างไปก่อนนะครับ
นะคะขอขออีกหนึ่งภาพนะคะเรียนเชิญนะคะ
ครับผม เรียบร้อยค้างไปก่อนนะครับนี่นะครับหนึ่งสองสาม
เอ เค เอ โซโมพีนะคะ คือโซแจ้งเกิดมาจากเพลงฮาฮอนนะคะ ถ้าใครเป็นสาย TikTok เนี่ยอาจจะเคยฟังเพลงฮอนแต่ฮอนว่าของส้มโอมาบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ยอดวิว สองจุดเจ็ด ล้านแล้วนะคะ ก็
ค่ะ
จะ คุ้นหูกับคนภาคเหนือ เพราะเป็นภาษาเหนือเนาะที่ส้มโอร้องไว้ค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจาก
อ่านะคะ อันนี้เป็นบทสวดชื่อว่าคาถามหาเฮงภาษาเหนืออีกเหมือนเคย
อ่า ภาษาเหนือ
ใช่ แต่อันนี้จะแรปเร็วหน่อย ถ้าให้แรปสดน่าจะจำไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหมแต่แน่นอนค่ะว่าหลักๆค่ะ
ใช่ เป็นภาษาเหนือ คือถ้าโซมีโอกาสได้ไปรีวิวหรือว่า present เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยโซก็จะ present อู้กำเมืองเจ้าเป็นซะส่วนใหญ่เพราะ
ค่ะ เป็นภาษาเหนือ
ใช่ผู้ติดตามก็จะเป็นคนภาคเหนือซะส่วนใหญ่ค่ะ
โหเท่าไหร่นะผู้ติดตามตอนนี้
เอ่อถ้า Facebook Fanpage เนี่ยแสนสองแต่ถ้า TikTok ประมาณสามหมื่นกว่าค่ะ
อ่ากำลังค่อยๆเอ่อก็มาทำเพลงให้กับงานหอการค้าแฟร์ด้วยเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ใช่เลย
เป็นยังไงบ้างคะจับพลัดจับผลูยังไงถึงได้มาร้องเพลงแรปหอการค้าแฟร์คะ
อันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่หรือว่าพี่มดมากนะคะเอเจนซี่ทางหอหอการค้าแฟร์ที่ติดต่อเข้ามาแล้วบอกว่าลูกถ้าเป็นไปได้ไหมถ้าอยากจะให้เขียนเพลงประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ให้หอการค้าแฟร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เลยเจ้า <laughs> ด้วยความยินดีใช่
พร้อมแรปเลย พร้อมแรปเลยพอจะโชว์
ใช่ เนอมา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 ม่วนมาจอยมาแอลกันเนอหอการค้าแฟร์ครัวนักแต่แต่มาม่วนอกม่วนใจของกินเสื้อผ้าของใจของฝากใดๆเปิ้ลก็มีนักหลายสินค้าเจ้าเด็ดเจ้าดังโปรโมชั่นปังๆเรื่องแถมจัดไปมาชิมมาช็อปมาใช้หอการค้าจัดให้ถูกใจแน่นอนเจ้า
นี่ปรบมือหน่อยค่ะ ฝากงานลาน
ของเรื่องของสินค้าที่มาเนี่ยเนื่องจากเราเป็นโซนอาหารนะครับเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยผมทางผู้ประกอบการเองเนี่ยแจ้งมาว่าในปีนี้เนี่ยจะมีการคิดเมนูใหม่ๆที่จะมาเปิดตัวในงานของค้าแฟร์แต่เขายังยังไม่ยังไม่บอกผมซะทีเดียวว่าเป็นอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ที่จะบอกว่าก็คือหนึ่งเราลดเรื่องของการการใช้ภาชนะที่ก่อให้เกิดมลพิษแล้วก็ลดเรื่องของเครื่องปรุงที่เป็นโซเดียมนะครับเนื่องจากทุกวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าบางครั้งเนี่ยเราทานอาหารนอกบ้านโซเดียมเอ่ยผงชูรสเอ่ยเยอะขึ้นเราก็มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการบอกว่าขอให้ท่านพยายามลดตรงนี้ลงและพยายามหาอย่างอื่นที่มันทดแทนในการดึงรสชาติออกมาก็เป็นเมนูที่ต้องเป็นเมนูสร้างสรรค์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นเมนูพิเศษอะไรบ้างไหมผมว่าอาจจะต้องไปลองชิมดูผมเชื่อว่ามีให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสแน่นอนในงานอาจจะไม่บอกในวันนี้ขอให้ไปลองดูในงานดีกว่าครับการเชิญเครือข่ายของหอการค้านะครับในในต่างพื้นที่โดยเฉพาะทางทางภาคใต้นะครับที่ให้เขาเข้ามาร่วมงานเพราะว่าเขาสนใจที่จะนำสินค้าจากทางภาคใต้ขึ้นมาในงานของค้าแฟร์ ครั้งนี้เขาจะมาชิมลางมาดูก่อน แล้วเขาอาจจะมีการเชิญผู้ประกอบการของเราเนี่ยลงไปทางใต้ เป็นการแลกเปลี่ยนกัน อย่างที่บอกครับว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะมีการยกทะเลขึ้นบก เพราะฉะนั้นปีนี้เราอาจจะเอา อาหารจากทางของภาคเหนือเนี่ยลงไปทางภาคใต้ก่อนไปชิมลางก่อน แล้วก็ เราเข้ามาแมทชิ่งกันมีแน่นอนครับ